บนโลกนี้นั้นมีภาพยนตร์และแอนิเมชันที่เกี่ยวกับตำนานปรนำของเทพต่างๆตามภูมิภาคของเขาเองไม่ว่าจะเป็นปรนำกรีกที่มีทั้งซุสโพไซดอนแม้กระทั่งปรนำของนอร์สก็ยังมีเทพเจ้าทอโลกิและโอดิน แหมพูดมาสักขนาดนี้แล้วก็ต้องทราบใช่ไหมครับว่าวันนี้เนี่ยผมจะมาสปอยแอนิเมชันที่เกี่ยวกับตำนานเทพเจ้าอย่างแน่นอนเรื่องที่เราจะนำมาสปอยกันมีชื่อเรื่องว่านาจาไอ้นั่นมันจ๊ะทิงจา นะจ๊ะจุดเริ่มต้นของนาจานั้นถือกำเนิดมาจากไข่มุกพลังวัดเป็นการรวมตัวกันนานนับหมื่นปีระหว่างพลังโลกและสวรรค์และพลังของมันนั้นยิ่งเพิ่มพูนมากยิ่งขึ้นโดยการดูดซับพลังของพระอาทิตย์และพระจันทร์เข้ามาอีกด้วยแต่ด้วยการผสมปนเปพลังกันจนวุ่นวายจนไม่สามารถแยกพลังปีศาจและพลังเทพออกจากกันได้อีเจินเหรินเซียนหนุ่มผู้หล่อล่ำกล้ามใหญ่ซิกแพคโตที่ออกกำลังกายวันละ24ชั่วโมงที่ไม่ว่านางเซียนในสวรรค์ชั้นใดเห็นจะต้องร้องกรี๊ดกันทั่วหน้าเพราะโดนเหยียบตีน เขาได้รับคำสั่งมาจากอาจารย์เซียนของเขาให้มากำราบไข่มุกพลังวัดกับศิษย์น้องและเมื่อเขามาถึงนั้นรูปร่างหน้าตามันคล้ายกับดิจิมอนร่างหนึ่งนั่นแหละคือไข่มุกพลังวัดที่ยังไม่ได้รับการวิวัฒนาการให้เป็นร่างสองอีเจินเหรินเลยใช้กลอุบายใจดีสู้เสือหวังว่าจะประนีประนอมกับไข่มุกพลังวัดได้แต่การที่เขาทำเช่นนั้นกลับทำให้ไข่มุกพลังวัดนั้นโมโหหนักกว่าเดิมไข่มุกพลังวัดม่อนวิวัฒนาการร่างเป็นไข่มุกพลังวัดมีแขนม่อนเนื้อหาต่อไปนี้มีการกระทำที่รุนแรงห้ามลอกเลียนแบบเด็กทารกที่อายุไม่เกิน3 ขวบควรได้รับการกินน้ำนม
ตุมเปลาลาเลตุมเปลาเลตุมเปลาลาเลตุมเปลาลาเลตุมเป
นี่คงเป็นที่มาของคำว่าฟอร์มเซียนเหมือนเรียนมาทำให้เราได้รับรู้ว่าอีเจินเหรินแม่งกากชิบหายนี่มันไม่ใช่การต่อสู้มันคือการทุบตีอยู่ฝ่ายเดียวสำหรับไข่มุกพลังวัดที่ได้รับการวิวัฒนาการร่างเป็นโฟร์อาร์มแล้วเนี่ยการต่อสู้ครั้งนี้มันสบายจัดจนมันสามารถเซตผมไปด้วยต่อสู้ไปด้วยได้เลยอะคิดดูและเมื่อลูกศิษย์ไม่สามารถต่อกรกับไข่มุกพลังวัดได้ก็เป็นหน้าที่ของอาจารย์แล้วล่ะแล้วทำไมมึงไม่มาทำเองตั้งแต่ทีแรกวะท่านอาจารย์แกนดาฟนั่นคนละเรื่องแล้วท่านเซียนอาจารย์ของอีเจินเหรินเพื่อกักขังปีศาจไข่มุกพลังวัดที่กำลังบ้าคลั่งท่านจึงได้ทำการเสกหม้อจิ้มจุ่มออกมาคุมขังมันเอาไว้หม้อจิ้มจุ่มนั้นได้ทำการแยกพลังของพวกมันออกเป็นสองส่วนกลายเป็นไข่มุกสวรรค์และโอสถปีศาจแต่ทว่าโอสถปีศาจนั้นแข็งแกร่งเกินที่จะทำลายได้ในขนาดนี้ท่านจึงได้ร่ายคำสาปฟ้าดินอีก3 ปีจะมีอสนีบาตทำลายโอสถปีศาจนั่นเองท่านอาจารย์ได้มอบหมายให้อีเจินเหรินนั้นนำไข่มุกสวรรค์นั้นไปมอบให้กับแม่ทัพหลี่จิ้นเพื่อที่จะไปถือกำเนิดเป็นบุตรชายคนที่3หากอีเจินเหรินทำสำเร็จแล้วก็จะได้รับการแต่งตั้งเป็นเทพคุนหลุนลำดับที่12นั่นถือว่าเป็นรางวัลที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตเลยก็ว่าได้และความริษยามันไม่เข้าใครออกใครซะด้วยสิ <laughs> <laughs> ตัดภาพกลับมาที่ด่านเฉินถังกวานที่ได้เท้าหลี่จิ้นเป็นผู้ดูแลขณะนี้ฮูหยินใกล้คลอดเต็มทีและดูเหมือนอารมณ์นางจะบ่จอยสักเท่าไหร่ในขณะที่ใต้เท้าหลี่และฮูหยินกำลังไหว้บรรพบุรุษอยู่นั้นก็ได้มีเทพสุดหล่อตกสวรรค์ทะลุเพดานลงมานั่นก็คือไทอีเจินเหรินนั่นเองถือเป็นฤกษ์ดีของด่านเฉินถังกวานเพราะไข่มุกสวรรค์จะได้มาจุติเป็นบุตรชายคนที่3ของแม่ทัพหลี่ชาวบ้านต่างแห่แหนเข้ามาร่วมแสดงความยินดีท่ามกลางท้องฟ้าที่สดใสย่อมมีเมฆดำเสมอเซินกงเปาศิษย์น้องของไทอีเจินเหรินด้วยความริษยาที่อยากจะได้เป็นเทพคุนหลุนระดับที่12และอยากจะตะกายดาวไปเป็นเทพที่อยู่บนสวรรค์เขาจึงได้ใช้ยันหุ่นเชิดเพื่อเข้าควบคุมข้ารับใช้ของแม่ทัพหลีไทอีเจินเหรินจับยามสามตาตรวจชะตาฟ้าดินนี่ก็จวนใกล้เวลาแล้วที่จะได้เปิดไข่มุกสวรรค์สักทีแต่ทันใดนั้นก็มีข้ารับใช้ของแม่ทัพหลีที่อยู่ดีๆก็นำสุราเมรยะมัชฌปมาทฐานามาให้กับไทอีเจินเหรินและดูเหมือนไทอีเจินเหรินนั้นจะบอกปัดปฏิเสธไปแต่ด้วยคติประจำใจจนเครียดกินเหล้าของไทอีเจินเหรินนั้นมันฝังอยู่ในส่วนลึกทำให้เขาถูกเย้ายวนด้วยกลิ่นสุราขอสักกลึบก็ยังดีกลึบแรกผ่านไปกลึบ2กลึบ3ค่อยๆผ่านไปและในที่สุดมันก็ถูกวางยาจนสลบลงเฮ้ยมีลูกศิษย์ถูกหลอกง่ายแบบนี้กูละอยากจะเห็นหน้าอาจารย์ไปจริงๆมึงว่ายังไงนะเปล่าครับ ข้ารับใช้ของแม่ทัพหลีที่ถูกควบคุมด้วยยันหุ่นเชิดหวังที่จะเข้าไปขโมยไข่มุกสวรรค์และเมื่อเขาได้สัมผัสกับไข่มุกสวรรค์ทำให้ระบบ Security ไข่มุกสวรรค์นั้นทำงานเคาน์เตอร์หุ่นเชิดกระเด็นออกไปหลายร้อยไมล์เซินกงเปาที่มองดูจากไกลๆจึงได้รับรู้ว่านี่มันมีระบบ Security ด้วยเหรอนี่แสดงว่ามีแค่ไทอีเจินเหรินเท่านั้นที่สัมผัสมันได้เซินกงเปาจึงเปลี่ยนแผนให้หุ่นเชิดของเขาไปปลุกไทอีเจินเหรินให้ส่างเมาและสิ่งเดียวที่จะทำให้ไทอีเจินเหรินส่างเมาได้คือการนำสุราออกจากท้องให้หมดในขณะที่หุ่นเชิดกำลังจะตุ้ยท้องของไทอีเจินเหรินแม่ทัพหลีก็เข้ามาหยุดนะนี่เจ้าจะทำอะไรอ่ะให้เกียรติท่านอาจารย์ไทอีเจินเหรินหน่อยโอ้แม่ทัพหลีข้าเพียงต้องการจะปลุกอีเจินเหรินให้ตื่นจากพิษสุราเท่านั้นนี่ก็ได้เวลาที่ฮูหยินใกล้คลอดแล้วเดี๋ยวมันจะไม่ทันฤกษ์ทันยาม
ปวดท้อง
ได้เดี๋ยวข้าจัดการเองจากนั้นแม่ทัพหลีจึงรวมมวยอ่อน8ทิศ68ฝ่ามือตุ้ยท้องของไทอีเจินเหรินจนอ้วกสุราออกมาจนหมดอาจารย์รีบเปิดดอกบัวเถอะใช่ใช่ใช่จะเปิดเดี๋ยวนี้แหละเหมือนเรื่องราวกำลังจะไปได้สวยแต่ทันใดนั้นไทอีเจินเหรินมันก็ลืม password ไอ้เวรเลย
จะคลอดแล้ว
แถมดอกบัวนี้ใส่ password ได้แค่4ครั้งถ้าใส่มากกว่า4ครั้งจะต้องติด cooldown ไปอีก10ปีถึงจะเปิดได้ใหม่เหมือนโชคชะตาจะไม่เป็นใจเขาได้ประทับฝ่ามือลงไปตึ้ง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  ข้าลืมไปนะมันสามารถสแกนนิ้วมือได้ถ้าเกิดข้าลืม password กูจะบ้าตายรายวันเลย และแล้วดอกบัวที่กักเก็บไข่มุกสวรรค์และโอสถปีศาจก็ถูกเปิดออกท่านผู้ชมคิดว่าจะมีใครโง่ซ้ำโง่ซ้อนโง่ซ่อนเงื่อนไหมครับแน่นอนครับว่าในแอนิเมชันเรื่องนี้นั่นมีครับผมถ้าอีเจเหลินกำลังจะเอามือไปคว้าไข่มุกสวรรค์มีร้านเหล้าเปิดใหม่อยู่ฝั่งโน้นโอ้ไหนเหรอ ไหนในขณะที่อีเจินเหลินกำลังให้ความสนใจกับร้านเหล้าเปิดใหม่ที่ไม่มีตัวตน หุ่นเชิดจึงได้ทีคิดจะขโมยไข่มุกสวรรค์แต่ก็ถูกแม่ทัพหลี่จับได้ จึงทำให้ทั้งคู่ได้รับรู้ว่าข้ารับใช้ของตนถูกชักใยอยู่ แต่นั่นก็สายไปเสียแล้ว ไม่ได้มีแค่ข้ารับใช้เท่านั้นที่ถูกการ์ดหุ่นเชิด แม้แต่หมอตำแยเองก็ถูกควบคุมด้วยเช่นกัน
อยากได้ใช่ไหมล่ะไข่มุกสวรรค์ งั้นข้าจะให้เจ้าไว้ลูกหนึ่งเช่นกัน
จากนั้นหมอตำแยจึงได้ยัดเอาโอสถปีศาจเข้าไปในแท่นศิลาทำให้พลังของโอสถปีศาจนั้นพุ่งตรงไปยังฮูหยินที่กำลังตั้งครรภ์โอสถปีศาจได้ทำการหลอมรวมกับทารกในครรภ์จึงถือกำเนิดเป็นอากุมอน สิ่งมีชีวิตที่เหมือนดิจิมอนร่างหนึ่งแถมมันยังใช้พลังธาตุไฟได้อีกด้วยโดยความบ้าคลั่งของโอสถปีศาจที่อยู่ในตัวทารกมันเข้าทำร้ายชาวบ้านราวกับปีศาจที่ขาดสติก็ไม่ปานไทอีเจินเหรินพยายามที่จะจับกุมมันแต่ด้วยพลังอำนาจของโอสถปีศาจนั้นทำให้มันวิวัฒนาการร่างเป็นร่างสองมีแขนมีขาแถมยังทรงอำนาจขึ้นอีกด้วยมันใช้พลังเปลวเพลิงของมันเข้าทำร้ายชาวบ้านและโจมตีหมู่บ้านไทอีเจินเหรินเห็นท่าไม่ค่อยดีจึงนำห่วงเคียงคุณออกมาผนึกเจ้าปีศาจน้อยพลังของมันได้ถูกสะกดลงไทอีเจินเหรินเห็นโอกาสจึงเข้าคิดจัดการปีศาจน้อยสิ้นซากแต่ด้วยสัญชาตญาณความเป็นแม่ฮูหยินได้กระโดดออกไปปกป้องลูกน้อยเอาไว้ทำให้ร่างกายตัวเองได้รับบาดเจ็บแม้แม่ทัพหลี่จะขอร้องสักเพียงใดชาวบ้านก็ไม่อาจยอมรับเรื่องนี้ได้เพราะชาวบ้านนั้นได้ต่อต้านปีศาจกันมาเสมอแม่ทัพหลี่จึงให้คำมั่นสัญญาว่าจะเลี้ยงดูปกป้องลูกน้อยและไม่ให้ลูกน้อยออกไปก่อความวุ่นวายให้กับชาวบ้านเด็ดขาดไทอีเจินเหรินจึงได้บอกความจริงว่าอาจารย์ของตนได้ร่ายคำสาปเอาไว้เด็กคนนี้จะมีอายุได้เพียง3ปีเท่านั้นหลังจาก3ปีจะมีอสนีบาตมาฆ่าชีวิตเขาทำให้ฮูหยินได้ทราบเรื่องถึงกับเป็นลมล้มพับลงไปเลยแม่ทัพหลี่จึงตั้งใจจะเดินทางไปขอร้องให้อาจารย์ของไทอีเจินเหรินนั้นถอนคำสาปทำให้ทารกที่ถือกำเนิดมาจากโอสถปีศาจได้มีชีวิตต่อไปและมีนามว่านาจากำเนิดนาจา part ที่1ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์ Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมติดตามรับชมซีรีส์นาจากัด้วยนะครับบ๊ายบาย